วันนี้เรามาดูชุดรีเลย์8ตัวนะครับ ต่อเป็น H bit ข้างละ4ตัวนะครับ H bit คูณ2นะครับ ใช้กับมอเตอร์2ตัว นะครับ ตัวนี้ จะดู วิธีการทดสอบทดลองใช้ได้ที่ชุดมอเตอร์2ตัวควบคุมด้วยสายนะครับ ควบคุมด้วยสายไฟ นะครับ ตัวนี้จะ ไม่ได้ควบคุมด้วยวิทยุนะครับ วิทยุบังคับ ลักษณะการทำงานเหมือนกันนะครับ แต่ลักษณะจะ แตกต่างกันเป็นแบบ รุ่นโบราณ ราคาถูกลงนะครับ เพราะถ้าใช้วิทยุราคาจะสูงมาก นะครับ ตัวนี้ใช้สายควบคุมนะครับ เดินเหมือนใช้กับรถตัดหญ้าเดินตามแต่เราลากสายนะครับ เอาสายควบคุมนะครับ สายบังคับ แบบนี้นะครับ สายบังคับ บังคับก็คือตัวนี้กับตัวนี้จะต่อสายถึงกันนะครับ ผลักสวิตช์นะครับ ตัวนี้จะมีสายไฟ 5 เส้นนะครับ มีไฟลบวิ่งมาเข้าที่ด้านล่างเส้นหนึ่งแล้วก็อีก 4 เส้นนี้ก็จะไปควบคุมเป็น control นะครับ control ที่มาควบคุมตัวนี้นะครับ ลักษณะการควบคุมก็คือจะมี run แล้วก็มี center ตรงกลางแล้วก็ back back คือถอยหลังนะครับ ซ้ายและขวานะครับ เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้า ถอยหลัง อยู่ตรงกลางก็จะ อยู่ตรงกลาง ก็จะไม่มีการเคลื่อนที่นะครับผลักเดินหน้าก็คือรถจะเดินหน้า ถอยหลังรถจะถอยหลังแบบนี้นะครับ ทางซ้ายและขวา โอเคครับ เรามาต่อตัวนี้นะครับ ตัว control จะมาควบคุม C1 C2 นะครับ มี run กับ back run กับ back นะครับ run กับ forward ครับกับทางมอเตอร์ นะครับ ตัวนี้จะทำงานได้ก็ต้องมีไฟเข้ามาควบคุมนะครับ ไฟที่จะมาคุมไฟที่จะป้อนเข้ามาก็คือ PWM บวกลบนะครับ PWM บวกลบมาจากไหนก็มาจากตัวนี้นะครับ PWM บวกลบก็มาจากตัว Speed Control นะครับ เราใช้ Speed Control อะไรก็ได้นะครับ ที่มีเร่งเบานะครับ ตัวเร่งเบาเราก็ต่อไปทำเป็นคันเร่งเท้าไปนะครับ Speed Control นะครับ เอาจาก Speed Control มาเข้า PWM บวกลบนะครับ ต่อให้ถูกขั้วนะครับ บวกกับลบนะครับ PWM มาต่อเข้าตัวนี้ แล้วก็ M1 M2 นะครับ M1 M2 ก็ต่อเข้ามอเตอร์นะครับ มอเตอร์ M1 M2 นะครับ M1 M2 พอเราต่อเข้ามอเตอร์ แล้วก็ PWM มานะครับ แล้วก็ต่อไฟบวกลบ ไฟบวกลบนี่ไม่ต้องเส้นใหญ่นะครับ แค่เลี้ยงรีเลย์นะครับ แล้วก็เลี้ยงชุด control ตัวนี้ แต่เส้นนี้ต้องเส้นใหญ่นะครับ ตัว PWM นะครับ PWM ต้องเส้นใหญ่ ไม่ใช่ไฟเลี้ยงนะครับ PWM ก็คือมาจากตัวที่ต่อไปมอเตอร์นะครับชุด PWM หรือ Speed Control นะครับ เวลาใช้งานนะครับ เราก็ต้องเข้าไปดูที่หน้า YouTube ของ นักประติดประต่อนะครับ นักประติดประต่อ เรามีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเข้าไปดูได้เลยหรือในเว็บร้านนักประติดนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับที่ชุดมอเตอร์ วิทยุควบคุมมอเตอร์นะครับ เข้าไปดูในเมนูวิทยุควบคุมมอเตอร์แล้วก็ดูชุดแรกนะครับที่เป็นมอเตอร์2ตัวควบคุมด้วยสายไฟนะครับ ตัวนี้เราเอาชุดนี้มาให้ดูนะครับเวลาใช้งานนะครับก็คร่าวๆนะครับใช้งานก็คือ เราต่อไปครบทุกอย่างเราเปิดสวิตช์เบรกเกอร์หรือเปิดกุญแจเสร็จเรียบร้อยนะครับไฟจะเข้าครบทุกชุด เราก็เวลาเราจะใช้งานก็คือ เราก็เอาตัวนี้มา เร่งไปข้างหน้าทั้ง2ตัวเลยนะครับเร่งไปข้างหน้า2ตัวพอเราเหยียบคันเร่งนะครับตัวนี้ก็จะเร่งตัวนี้มอเตอร์ก็จะหมุนนะครับทั้งคู่นะครับ ถ้าเราใช้มอเตอร์250 วัตต์2ตัวเราก็ต้องใช้ PWM หรือ Speed Control 500 วัตต์นะครับเพราะ2ตัวจะทำงาน500 วัตต์ ถ้าเราใช้250 วัตต์ก็ใช้ได้แค่ตัวละ100 วัตต์นะครับ125 วัตต์ไม่เกินเพราะถ้าเกิน ตัว control จะ ไม่พอนะครับตัว Speed Control จะไฟจะไม่พอสำหรับมอเตอร์2ตัว นะครับ ทีนี้เวลาใช้งานนะครับเอาอีกทีหนึ่งคือเราเปิดไฟพร้อมแล้วพอเราเร่งตัวนี้ถ้าเราไม่ได้ผลักนี่มันก็เหมือนกับเครื่อง ไม่หมุนนะครับไม่เร่ง เราก็ต้องใช้ตัวนี้ต้องใช้เท้าแล้วเพราะเราสองมือเราใช้สองมือเราใช้เท้าเหยียบคันเร่งพอเราเร่งไปนะครับเราอย่าเพิ่งเร่งค้างเราผลักไปเดินหน้าก่อนแล้วก็เร่งมอเตอร์ก็จะหมุนเริ่มหมุนนะครับ แล้วเวลาเราจะถอยหลังเราก็ต้องเบาคันเร่งแล้วเราก็ผลักถอยหลังนะครับ เร่งถ้าเราเร่งคันเร่งเหยียบค้างไว้แล้วเรากดนี่มอเตอร์จะกระตุกนะครับถ้ากระตุกไปกระตุกมาแบบนี้นะครับผลักทันที กระตุกทันทีนะครับมันจะทำให้ ตัวรีเลย์ช็อตค้างได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ทักษะในการ ใช้งานนะครับหรือตัวสวิตช์คันเร่งตัวนี้ต้องมีหน่วงเวลานะครับผลักไปผลักกลับต้องมีหน่วงเวลาไม่ให้ทำงานทันทีนะครับต้องหยุดก่อน นะครับ โอเคครับสำหรับชุดนี้เราก็มาให้ดูเพียงเท่านี้นะครับสำหรับชุดรีเลย์8ตัว นะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ